คำขวัญสมุทรสงคราม สมุทรสงครามเป็นจังหวัดในภาคกลางของไทย ซึ่งหน่วยงานบางแห่งยังถือเป็นส่วนหนึ่งของภาคตะวันตก ในสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ขนาดเล็กที่สุดของประเทศ คือประมาณ 416.7 ตารางกิโลเมตร นับเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และมีชายฝั่งทะเลติดอ่าวไทย ยาวประมาณ 23 กิโลเมตร ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะเป็นดินดอนปากแม่น้ำ มีภูเขาหนึ่งลูก ไม่มีเกาะ มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม โดยพื้นที่ฝั่งตะวันตกจะสูงกว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกเล็กน้อย และเป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุด ในปลายปี 2550 มีผลการสำรวจดัชนีความมั่นคงของมนุษย์ พบว่าจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นจังหวัดที่มีความมั่นคงของมนุษย์สูงที่สุดในประเทศไทย คำขวัญจังหวัดสมุทรสงคราม เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานร.2 แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม อีกครั้งนะคะ เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานร.2 แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นจิกทะเล